สวัสดีค่ะ รู้จัก ป.ปิฎก สุขสวัสดิ์ สามี อิ๊งค์ แพทองธาร นายกคนที่ 31 ของประเทศไทย ดีกรีไม่ธรรมดา วันที่ 16 สิงหาคม 67 ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 26 ปีที่ 2 ครั้งที่ 15 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 เป็นพิเศษ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 159 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งเป็นนายกคนที่ 31 ต่อจากนายเศรษฐาทวีสิน หลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้พ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีวันที่ 14 สิงหาคม 67 ที่ผ่านมา โดยที่ประชุมสภามีการเสนอชื่อแคนดิเดตเพียงคนเดียว ซึ่งนายสรวงศ์เทียนทอง สส.พรรคเพื่อไทยเสนอชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นและมีสมาชิกรับรองผู้เสนอชื่อ 291 เสียง จากนั้นประธานสภาชี้แจงขั้นตอนการลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 โดยจะใช้การขานชื่อตามลำดับอักษร และให้สส.ออกเสียงเห็นชอบไม่เห็นชอบงดออกเสียง โดยในการประชุมมีจำนวนสมาชิก 493 คน และมีผู้ร่วมประชุม 489 คน ล่าสุดเที่ยง 30 นาทีที่ประชุมมีมติเห็นชอบ 319 เสียง ไม่เห็นชอบ 145 เสียง งดออกเสียง 27 เสียง เลือกนางสาวแพทองธารให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้หลังจากสภาผู้แทนราษฎรลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วเสร็จ นายวันมูหะมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎรนำเสนอชื่อขึ้นทูลเกล้าต่อไป วันนี้ขอพาทุกคนมาทำความรู้จักป.ปิฎกสุขสวัสดิ์ สามีหนุ่มข้างกายของอิ๊ง ระดับลูกเขยคนเล็กของทักษิณชินวัตรดีกรีย่อมไม่ธรรมดา ประวัติส่วนตัวปิฎกสุขสวัสดิ์เกิดวันที่ 21 มิถุนายน จบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หลังสำเร็จการศึกษาป.ปิฎกได้ทำตามความฝันวัยเยาว์ด้วยการสมัครเป็นนักบินประจำสายการบินชื่อดัง และได้ลาออกหลังจากแต่งงานกับแพทองธารเนื่องจากคุณหญิงพจมานดามาพงศ์กังวลเรื่องเวลาการทำงานที่ต้องห่างกันและเวลากลับบ้านไม่แน่นอน นอกจากนี้ยังมีเรื่องของครอบครัวและความปลอดภัยเข้ามาเกี่ยว ปัจจุบันป.ปิฎกดำรงตำแหน่งรองประธานเจ้าหน้าที่ด้านการลงทุนบริษัทเรน เดเวลลอปเมนต์จำกัด ดูแลพอร์ตลงทุนให้ด้านต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเขากล่าวว่าทักษะการคิดและวิเคราะห์ที่ได้ฝึกฝนตอนได้เป็นนักบินมีประโยชน์อย่างมากในการทำงานปัจจุบัน ด้านความรักและชีวิตครอบครัวป.ปิฎกและอิ๊งค์ แพทองธารรู้จักกันผ่านการแนะนำของเพื่อนๆจากการเรียนโปรแกรมพิเศษโปรแกรมหนึ่ง โดยทั้งคู่ได้เข้าพิธีแต่งงานกันเมื่อปี 62 ณ โรงแรมโรสวูด ฮ่องกง โดยมีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จเป็นประธานในพิธี ปัจจุบันมีโซ่ทองคล้องใจ2คน คือน้องธิธารลูกสาวคนโตและน้องธาสินลูกชายคนเล็ก ที่คลอดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 66 นอกจากนี้ปอปิฎกยังเป็นเบื้องหลังคอยผลักดันและสนับสนุนอิ๊งค์ แพทองธารทำหน้าที่ด้านการเมืองตามที่ตั้งใจไว้ ซึ่งเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าหน้าที่ของเขาคือทำให้ภรรยาไม่กดดัน หรือเกิดความกดดันน้อยที่สุด เขาจะคอยให้กำลังใจดูแลภรรยาอยู่ห่างๆ แต่ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายหรือยุ่งในภารกิจ หากไม่มีธุระสำคัญปอปิฎกมักรับบทเป็นผู้ติดตามหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยในการลงพื้นที่หาเสียง เขาจะคอยอำนวยความสะดวกและจัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เรียกได้ว่าคอยอยู่เคียงข้างไม่ห่าง เราจะคอยดูแลอยู่ห่างๆ ดูว่าเขาทำอะไร มีอะไรที่เราพอจะช่วยได้ไหม แต่ไม่ได้เข้าไปยุ่งในภารกิจของเขา เพราะมีทีมงานทำหน้าที่ดูแลส่วนต่างๆอยู่แล้ว จริงๆ เวลาผมมาอย่างนี้ ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะ เหมือนมาให้กำลังใจมากกว่าให้เขาอุ่นใจ หันมาก็เห็นเรา ขอบคุณสยามนิวค่ะ